ซี่ออกมาเล่นแก๊งเหรอจ๊ะ
ผมมาเหรอ
ถามมาแล้วพี่วิลลี่
พี่มีแดงไหมเนี่ย
ใช่
แล้ว
อะไรนะ
พี่วิลลี่กับพี่ดิ้งเขาเป็นยังไงกันเนี่ยตอนเนี้ย
มีแดงหรือเปล่า
เขาเลิกกันแล้วเลิกกันนานแล้ว
อันนี้ผมต้องตอบคำถามใคร
เขาเคย
แม่
ครับอีกคนถามผมและก็อีก
ใช่
ตอบ
คนถามผมเนี่ย
ได้ค่ะคุณดุกตอบก่อนเลยค่ะคุณดุก
ตอบเลยค่ะ
ผมควรตอบใครอะตอนเนี้ยตอบใครครับ
เอาตอบโดน
อ้าวบอกว่าถาม
ตอบมิเด
ตอบใคร
ว่า
ลค่ะมิเดล
ก็ได้ อย่างน้อยก็ตอบ
อะไรพูดถึงอะไรครับ
ก็จะตอบใครก็ได้อย่างน้อยก็ตอบนะ
ตอบครับตอบ ก็ใครถามเอ้าเมื่อกี้คุณนิลาถามผมเมื่อกี้กับมีเดลก็ถามผมนี่ใครจะให้ผมถามไง
มันเหมือนกันบ้าคำถามอ่ะ
ไม่รู้ก็มันเมื่อกี้มันสามคนอ่ะสามปากอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอ้ตอบสิตอบเลยตอบเลย
ถามว่ามาเล่นแก๊งเหรอมาลง21เหรอจ๊ะ
อ๋อผมไม่ได้ลง21ผมไม่ได้เดินเล่นไปก่อนครับไม่รู้ว่าผมจะไปแก๊งไหนครับผมเล่นเตะอ่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค อืม
ช่องมิเกล
ก็ผมยังมาขอ
สบายดีนะ
ชื่อแสน
อาวุธผม
จ๊ะ
สวย CH
ยังไม่มีเลยอ่ะ
พี่มีตังค์ให้หนู
ค่ะใน
นิด
ไหมคะ
ค่าย
หน่อยครับโอ้มี
ค่ายปลา
อยู่เก้า
ขอหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ครับพูดยังไม่จบมีอยู่900ครับ
ขอ200ได้ไหมคะ400อ่ะ 400
อ้าวก็แม่น้องให้หยิบ20หนูหยิบ100แล้วไม่ใช่หรอหนูจะเอาอะไรกับพี่กะ
ขอ 400ได้ไหม
โอ้ย
นะ
พี่ขอเก็บไปได้ไหม
แบ่งกันหน่อย
เออเก็บไปเถอะขอเก็บไปเถอะ
เนี่ยช่วยเด็กตาดำๆตัวเล็กๆคนนึงเนี่ย
โอ้ถ้าหนูโตมาขนาดนี้หนูยังไม่มีเงินเองหนูก็นอนอ่ะหนูนอนอยู่กับเตียงดีกว่าพี่ว่า
อะไรหนู 400 พี่ได้ดับเป็น10 เท่าเลยนะ
อะไรนะ
ให้หนู400พี่ได้กลับเป็นพันเท่าเลยนะมันก็จะรวย
จริงเหรอหนูเป็นหวยเหรอ
อนาคตก็จะเป็นเศรษฐีที่นี่
ไม่หนูเป็นหวยเหรอครับถ้าพี่ให้ไป400พี่ได้กลับมา1,000 เท่าเนี่ย
มันเป็นการทำบุญไงคะพี่ดุก
ใช่ค่ะมันเป็นการทำบุญการให้
อะไรเหรอ
เอ้าหนูเป็นอะไรครับมันต้องทำบุญกับหนูหนูเป็นอะไรหนู
หนู
เป็นเจ้าแม่เหรอ
ลูกกอกเป็นลูกกอก
เป็นเด็กไหม
เป็น
หนูเป็นเจ้าแม่
หนูเป็นเด็ก
ลูกกอก
หนูเป็นพระหรือเป็นอะไร
เป็นเด็กไงทำบุญกับเด็กเนี่ยเด็กน่ารักน่ารักเนี่ยได้บุญคุณ
หนูเป็นเด็กค่ะ
เอ้าเอางี้พี่
บุญคืน
ถ้าเด็กอะมันไม่ใช้เงินน้องเอาตรงๆแม่ถ้าเด็กไหนมันไม่มีอะไรไปใช้เงินอะ
ใช่
เด็กนั่นแหละรู้ใช้เงินมันต้อง
ใช้
ใช้
กิน
มีค่าขนมค่าไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นค่าเทอม
เยอะด้วย ไหนจะ
เอาเรียนแล้วเหรอ
ค่าแพมเพิร์สอีก
15ยังใส่แพมเพิร์สอีกเหรอ
ใช่ค่ะ ลุงบอกให้ใส่ไว้หนูชอบออกมาไม่รู้ตัว
หนูเป็นอะไรครับ
ป้องกันไว้ไง
เอ้ยหนูป่วยปะหนูป่วยปะถ้าเป็นอย่างนี้มันคือป่วยนะ
ไม่ป่วยค่ะมึงสี่ป่วย
ถ้าอายุ 15
พี่สี่ป่วย
ถ้า15นะน้องยังเยี่ยวไหลเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันป่วยนะคือป่วยนะอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบเป็นเด็กทำไม่ถ้าเป็นเด็กแบบประมาณ
ขนาดพี่ยังน้ำลายไหลเลยเนี่ยคุยกับหนูอ่ะ
7 ขวบ ไหนครับไหนครับมีเหรอ
นี่ไงเนี่ย
ไม่มีนะ
มีเนี่ยข้างปาก
ไม่ใช่มันเป็นเอฟเฟกต์ครับมันเป็นเอฟเฟกต์ตอนพูด
เนี่ยน้ำลายไหลเนี่ยแก้มก็แดงเขินเราเหรอ
เอฟเฟกต์ครับ แต่งหน้าครับทำไมครับ
อ๋อ
feel ไม่ให้
โอ้โหแต่งซะ
feel ไม่ให้หน้าฉ่ำครับ ให้หน้าฉ่ำครับ
ทำไมทาปากอยู่แค่นั้นน่ะ
เฮ้ยเสียง หมาหิวน้ำที่ไหนอะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมาหิวน้ำอะ
ทำไมทาปากอยู่แค่นั้นน่ะ
อ้าวก็กิมิโน feel กิมิโนอ่ะแล้วทำไมตัวเองทาเกินขนาดนั้นล่ะ ดูปากตัวเองทำไมทาเกินขนาดนั้นล่ะ
โอ้สวยอ่ะทำไมเดี๋ยวดูก็ทาดูกันทั้งนั้นหรอ
สวยอะไรครับ สวยสวยที่ไหนครับสวยที่ไหนครับใครบอกสวยครับทาเลอะก็คือแบบเหมือนคนนี่นะเหมือนคน
สวย สวยไหมคะพี่หญิง
น่ารักมากเ
เห็นไหม
โอ้
ลย
ยใส่เสื้อคนเดียวกันก็ต้องชมกันอยู่แล้ว
น่ารัก
ยังตามไม่ถึงอ่ะ
ดูดิ โอ้ยก็ไม่อยากตาถึงหรอกครับขอตาอย่างนี้ดีกว่าถ้าบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยสวยอะ
มามีเขาว่าเดียวค่ะมามีครับ
ไม่ได้ว่าครับไม่ได้ว่าแหละผมพูดเฉยๆก็หมายถึงว่าเอาก็
มามี
ใช่
บอกว่าผมก็มี
เราสวยไม่เป็นไรเราสวยพูดไปถึงเราสวย
หนูสวยมาม่าบอกว่าสวยมาม่าทาให้ด้วย
เออก็มาม้าแหละแต่ไม่ใช่พี่อะหนึ่งคนนะที่บอกว่าหนูสวยอะเอาตรงๆอะ
สองคนที่เถียงกัน
แต่คนอื่นเขามองว่าหนูสวยกันหมดเลยนะ
ก็ไม่ใช่พี่และหนึ่งเลยครับก็หนึ่งคนพี่อะไม่ใช่เอางี้ซ้ายเขาบอกว่าสวยหมดคนที่ยืนอยู่ขวามืออะก็คือพี่ครับ
ม้า
ไม่สวย
แต่พี่คงเดียวหนูไม่
ม้า
ถูกถูก
สนใจหรอกนะ
เออไม่เป็นไรครับพี่จบ
สุดท้ายแล้วคนบอกหนูสวย
ไม่ตายใหม่จริง
พี่เป็น hater เลยเอามองพี่เป็น hater เลย
เป็นร้อย แค่คงเดียวเอง
เออมองพี่เป็น hater เลย คนบอกสวยอะคนสวยจะบอกว่าแค่แบบชมแค่1 ชั่วโมงแต่พี่เป็น hater ที่ชมว่าไม่สวยหนึ่งคนแต่จะด่าหนูว่าไปนู่นอะ
ๆหยินขออนุญาตนั่งรอเลยละกันหยินว่ายาวอ่ะ
จนเวรกรรมจะที่วันแบบหายกันไปอะ
หยินนั่งรอเลยแล้วกันหยินว่ายาว
มี ดูเธอพูดจงพูดจาสิคะ
เออพูด ใช่จุกโอ้ย
อ้าว
พูดจาไม่ดีเลยค่ะ
ถูกถูก
ใช่โอ้พูดจา
ใช่ใช่หยินก็
เอา
ไม่ดีเลยกับเด็กกับอะไร
คิดแบบนั้น
หนูรับไม่
อ่ะ
หยินก็คิดแบบนั้นเลย
ได้
แล้วพี่ต้องพูดยังไงครับกับเด็กพี่พูดยังไงครับ
<laughs>
พี่ต้องพูดยังไงครับ
หนูเขาพูดแบบรุนแรงค่ะใส่อารมณ์ด้วยค่ะ
พี่ไม่รักโอ้น้อง
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
พี่ใส่อารมณ์อ่ะ
โอ้โอ้น้องสวยมากเลยโอ้มิเกลสวยมากเลยครับ
มิเกลว่าไงหยินก็ว่างั้น
พูดอย่างนี้เหรอ
มิเกลสวยจังเลยมิเกลสวยจังเลยใช่ไหม
ดูดิประชดประชังอ่ะ
ไม่ได้ประชดแต่ผมเจอชมจริงๆชมจริงๆอันนี้ชมจริงๆ ชมจากใจด้วย โคตรสวยสวยมาก
ดูดิ
ใช่ไหม สวยจริง
สวยสุดๆ
นี่ไม่โอนะ
สวยแล้วก็น่ารัก
คนอะไรน่า
นี่ไม่ใช่
ด้วย
รัก
นะ
น่าชังน่าหยิกแก้ม
เวลาจีม ดูดิพี่ใส่อารมณ์อ่ะ
เอ้าก็ชมแบบด้วยความจริงใจไง
ไม่จริงใจเลยซ้ำอีกหนึ่งอ่ะ
ใช่น้องเป็นเด็กอยู่ต้องทนุถนอมนะคะพี่จุก
ก็ค่ะจะรู้ถนอมแบบพูดจาแบบว่า
แบบ น่ารักอ่อนโยนอ่ะ
มันต้องพูดอะไร
ไอ้
น่ารักจังเลย
ไม่ใช่แบบนี้
เอาก็อ่อนโยนไง
ไม่อันนั้นมันเหมือนหนาวอยู่แล้วไม่รู
เอาก็ชมแบบเอาจะยังไงกันแน่นี่
้ มันก็แบบว่าเหมือนพูดแบบว่า ผู้ชายเขาพูดกันน่ะ ผู้ชายหน่อนโดนหน่อนโดน
น่ารักว่ะน่ารักเว้ย
ไม่
อ๋อ
น่ารักว่ะน่ารักเว้ย
เวลาพี่จุกจีบสาวไงแบบพี่จุกจีบ
ไม่ใช่แบบนี้
มิเกลน่ารักเว้ย
สาวอ่ะหรือคุยกับน้องสาวอ่ะ
อ้าวมันก็คนละ feel ดิเอาคุยกับเด็กมันไม่ได้มาจีบสาวอ่ะ
เหมือนกันก็ต้องอ่อนโยนเหมือนกัน
แบบ ตายเราหลอกลม
น้องจะร้องแล้วนะพี่จุก
ไม่ใช่ตะโกนหกเหวี่โวยวายบอกคนบ้า
แล้วมันต้องพูดยังไงเอาต้องทำอารมณ์ยังไงครับบอกผมดี
เวลาเขาพูดกันเหมือนที่เขาพูดกันแบบว่า เบคคะ เนี่ย
ว้าวเอาเชือกมาผูกผมคอผมตายเลยให้ผมพูดเวฟครับอัพครับอ้วนอ่ะให้ผมเอาเชือกคอผูกผมตายดีกว่า
ใช่แค่บอด
ผมขอ
ไม่ต้องพูดเบคะก็ได้ไงแต่แค่พูดแบบว่าแค่พูดให้มันแบบเพราะๆแบบนั้นอ่ะเสียงหวานๆอ่ะ
ที่พูดเวฟครับอ่ะ
แบบว่าอ่อนโยนนิดนึง
ได้ยินไหมเสี่ยวหวานหวานเมื่อกี้ได้ยินไหมเสี่ยวหวานหวาน
ใช่ค่ะแบบอ่อนหวานนิดนึงอ่ะ
มิเกลน่ารักที่สุดเลย
ไม่ได้เลยสักคนนี้เดียวไม่ผ่าน
เอ้าเมื่อกี้เออหือที่ชอบหรือเออหือจะร้องเมื่อกี้เนี่ย ยังไง
ไม่ดีค่ะไม่เอาไม่ผ่าน
เออมันต้องทำยังไงเอาเองทำให้พี่ดูได้ไหม นะพูดอะ
เบ๊คะ
อะไรจะเบฟได้ไงครับพี่คุยกับน้องเป็นเด็กเป็นสถานะเด็กกับพี่
อาคุณน้องท้ามาหนู
ไม่ได้คุยกันสถานะว่าเป็นแฟนกันหรือมาจีบ
อ่ะ ก็ ดูนอนมีเดียวครับเนี่ย ครับยาวๆแบบครับน่ารักน่ารักเหรอ
นอนมิเดลครับแบบนี้อะคะพี่จุก
เนี่ ย
น้องพี่เร็วครับ
ครั
มันไม่เหมือนน่ะ
บ
อ้าว
มันไม่ใช่หรอ
ครับ
มันไม่ได้
มันต้องแบบไหนไม่เข้าใจแล้วครับตอนนี้
เหมือนเวลาพี่จุกอ้อนสาวอ่ะแบบพี่จุกอ้อน
พี่
ผมไม่เคย
สาว
ไม่เคยมีสาวหรอ
อ้อนหรอกครับสาวอ่ะ โอ้ยเกิดมาชีวิตนี้ยังไม่เคยคุยกับสาวเลยครับเนี่ย
กูว่าแล้วสมควรแหละปากนี้มีสาวแน่
โอ้ยก็เหมือนตัวเองแหละมันก็ไม่น่าจะมีหรอกไม่มีใครมาทำเสียงหวานอย่างนี้หรอก
บ้านเอาอีกแล้ว
แม่งจะเอาหวานขนาดไหนมาจะเอาหวานในน้ำผึ้งหรือไงอะหวานขนาดไหน
นั่น
เออ
มามี
โอ้โห
เอ้ย
เอออุ้ยน้องจะร้องแล้วพี่จุกน้องจะร้องแล้วเนี่ยมิเกลไม่เป็นไรนะ
พี่คิดในใจครับพี่คิดในใจครับพี่คิดในใจครับ
มิเกลไม่เป็นไรนะ
มามีดูดอกพูดแบบไหนเลย
จริงพี่จุกโอ้โห
อ่ะขอโทษก็ได้ขอโทษแล้วขอโทษขอโทษ
พูด
ขอโทษแล้วกัน
เขาหยอกเล่นมิเกลไม่มีอะไรหรอกใช่
ขอโทษแล้วกัน
ดอกเล่มโอเคถือว่าดอกก็ได้
อ่า
เดี๋ยวไม่โกรธ
อืม
แต่ว่าจำ
โอ้ยก็ปล่อยผ่านได้ไหมล่ะเรื่องแนวเนี้ยก็ไม่ได้ตั้งใจไม่อยากตั้งใจ
ไม่แต่หนุ่ม
เอา
พูดหรอก
ในแก๊งเขาหล่อเยอะนะ
ก็ได้ ใช่หรอคะ
อะไรนะ
ใช่หนุ่มในแก๊งเขาหล่อเยอะนะ
พี่พาหนูไปหน่อย
หนุ่มไหนครับ แก๊งไหนครับสภาพผมยังเดินอยู่เป๋อยู่คนเดียวแล้วครับนี่
ไม่รู้เห็นมีบอกว่าเห็นหนุ่มในแบงค์
หล่อเยอะหล่อเยอะ
แก๊งไหนครับเจ๊
เอาคนที่หล่อที่สุดอ่ะ
กับผมอะถ้าไม่เอาอวยไม่เอากันแบบว่าไม่อวยกันอะ
โอ้โห งั้นก็ไม่มีใครแล้วหรออ่ะน่ะ
ถ้าพี่ไม่หล่อใครจะหล่อครับเออใครจะหล่อครับให้ใครหล่อล่ะครับ ถ้าพี่ไม่หล่อให้ใครหล่อ ฮะให้พระหล่อดีกว่ามั้งนะ
ว่าแล้วทำไมมองอะไรก็เป็นอย่างนั้นมองคนสวยกลายเป็นคนไม่สวย ปากก็ไม่ดีเอ้ย
อืม
ทำไมไม่เข้ามาแล้วหรอ
น่าจะบิดแล้วปะ บั๊กเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวขอรีก่อนนะบั๊กหมด
นี่คือครอบครัวเหรอ
ตัว
หนูอยากได้รถ
รถแมว มันมีแค่15 คันมั้งหรือว่า10 คันนี่แหละ
อ๋อหนูรอได้พี่หญิง
ไม่มันมีแค่10 คันหรือ15 คันในประเทศนี่แหละ
ขับไหม
โอ้ยพี่จะลุงเหรอ
อุ้ยหนู
โอ้ยพี่จะลุง
ไม่ได้เจอ
โอ้ยพี่จะลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันไม่ได้ <laughs> เล่นเท่าไหร่
พี่จะลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจัง
เรามาเล่นที่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
คิดถึงมากเลย
พี่จะลุงได้เข้าได้เล่นแกงหรือเปล่าตอนนี้
ไม่ได้เล่นมาแบบปีกว่าแล้วเนี่ย
อ๋อ
แค่แบบแบบแป๊บเดียวใช่
พี่จะลุง น่ารักจัง
เราทำอะไรเนี่ย
หมูก็น่ารัก คนก็น่ารัก
คนก็น่ารัก คนพูดก็น่ารัก
หนูมาขอหมูพี่จะลุง
เรามีหมูไหม
ไม่มีหมู
ยังไงเรามีแมวอ่ะเรามีแมว
หญิงไม่มีอะไรเลยหญิงอยากได้หมู หญิงอยากได้หมู
ถ้าอยากได้หมูต้องมีตัวประกัน
ตัวประกันหรอเอาอะไรอ่ะ
อันสิ
เขาบอก650,000พี่ฟอง
หนูอยากได้หมู
ฮัลโหล
อยากได้หมูเหรอนี่นี่คนนี้น่าจะมีนะทรงคนนี้น่าจะมีเนี่ยคนนี้
เขาบอก เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะมี
พี่ฟองเขาบอก650,000เอาไหม
ใครอะโฉเหรอ
พี่ดีวายปะเนี่ย พี่ดีวายหรือเปล่า
รีวายเหรอ
ใช่ปะเนี่ย
ดูตังหัวดูตังหัว
ไอรีวายเหรอ
คนนี้ดู
ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยไอ้หนุ่ม
ตังหัว
พี่ฟองเฮ้ย
อยากได้หมู
ว่าไง
650,000เขาบอก
เอ้ยจริงปะเนี่ยฮัลโหล
มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าคือแก
เย็ด กลับไหมกลับไหมกลับไหม
กลับแล้วไม่ได้ไม่
กลับไหมกลับไหมกลับไหม
กลับ ไม่กลับไม่กลับ
กลับไหมกลับไหม เย็ด
ฟองเขาบอก650,000ไว้
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยตอบ
เดี๋ยวบอกอีกทีครับเดี๋ยวบอกอีกที
อยู่ไปเรื่อยอะไรพี่ผมอยู่กับยัง
พี่ฟองถ้า700,000รวมเทรดได้ไหมเขาบอก
สบายดีไหม
บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับไป
เอาหัวใจก็ได้
หัวใจก็ได้
เขาขอลองรถเขาขอลองรถพี่ฟอง
อยากได้
บอกว่าได้แป๊บนึง
เนี่ยคนนี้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 
ครับ
น่าจะมีกำลังใจฟาร์มอีกเยอะ
แลนไดมอนด์เฮดครับ
เฮ้ย บอกไปว่า
รีวาย
ไม่บอกว่าเดี๋ยวไปหาเขาทำธุระกัน
แลนน้ำเงิน
ใช่เขารีแต่เงินแต่ว่าของไม่รี
วิทย์มันฟังกูไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวทักไป
ก็บิดดีครับไปอยู่ไหมไปดีครับ
รีแต่เงินของไม่รี
ทำอะไรพี่ยินนี่เหรอ
ไอรีวายมีแฟชั่นอะไรบ้างใส่มาดิ
มีแหวนอยู่ในตู้อ่ะต้องไปดูในตู้
เอา
ของอยู่ในตู้หมดเลย
พี่นั้นรถอะไรอ่ะ เฟอร์เหรอ
เฮียแปดอ่ะ
เอา
แต่ของเฮียตั้ม
ไอเดียอะไรครับ
เอาทุกอย่าง
พี่เอาแฟชั่นเหรอ
เอาทุกอย่างยืมรถด้วย
ฮะใครนี่
ยืมไม่ได้ขอ
พี่ของพี่จะลง
3258
มีรถโลอยู่ประมาณ6 คันอ่ะ
ใช่เหรอ
คันนั้นไม่มี
ใช่ใช่วิชาอีกสอง
พี่จะลุงหยินมาขอมรดก
ไม่มีมันพูด
ขอเช่าก็ได้
จนเหมือนกันไม่มี
ไม่คือพี่จะลุงอ่ะเขาขอพวกเงินกู้ไอเนี่ยปล่อยเช่ารถอ่ะแบบ เป็น
ใช่เหรอเป็นเต็นท์รถอะไรเงี้ยเหรอ
พวกเก็บ ใช่ใช่ใช่ car care จะลุง car care
ไม่มี
จะลงเต็นท์รถเหรอ เมื่อวานเจอเจอยู่ เจเข้ามาแบบหนึ่ง
อะไรนะพี่
ไม่เจอนานเลยเจ
เมื่อวานเจอเจไดมอนด์เฮดเลดี้เขายืนฝั่งตรงข้ามใช่ไหมหรือเขายืนฝั่งนี้
พี่จีดคิดถึงจังเลย
หล่อไหม
อ๋อรอครับรอโอ้โหรอสามคนเลยครับเนี่ย
มามีเดวอ่ะไปกับพี่จุกแล้วปะ
จุกไปไหนอะ
ไม่รู้ตอนแรกเห็นยืนตรงนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่จะเอาไอ้นี่ไงไปเอาไอ้นี่ต้องรอเล่นในดอก
อ๋อใช่เอา
เซ็ตของไหมล่ะนัดเซ็ตของกันดิ
ของ เออมันอีก 15 นาทีน่ะ
เพื่อน ของเลยนะ
เดี๋ยวหนูโทรบอกมิเกลก่อน